ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Everest สองจุดห้า Limited คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel Drive รถมีประกันชั้นหนึ่งครับ สภาพหนึ่งในร้อย เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น แอร์เย็นฉ่ำสีสวยภายในสะอาด ยางใหม่ปี ยี่สิบสอง เล่มเอกสารพร้อมโอน รถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว